เจริญพร เปล่งวจีสัจจะนวลละม่อม กล่าวกล่อมไพเราะการเหมาะสม เพื่อประโยชน์เมตตาค่านิยม รื่นอารมณ์ผู้ฟังดังเสียงทอง วาจาสุภาษิตจะทำให้คนเราประสบความสำเร็จ ได้รับความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แต่ถ้าวาจาทุภาษิตออกจากปากแม้เพียงคำเดียว บางครั้งแม้แต่ชีวิตก็ยากจะรักษาไว้ได้ ดังนั้นวาจาสุภาษิตหมายถึงคำพูดที่ผู้พูดได้กลั่นกรองไว้ดีแล้ว ด้วยจิตใจที่ผ่องใส เจือด้วยเมตตาไม่ใช่สักแต่ว่าพูด อวัยวะในร่างกายของคนเรานี้ก็ฟังดูแปลกนะ ตามีหน้าที่ดูอย่างเดียว ธรรมชาติให้มาสองข้าง หูมีหน้าที่ฟังอย่างเดียว ธรรมชาติให้มาสองข้าง แต่ปากมีหน้าที่ถึงสองอย่าง คือทั้งกินและพูดแต่ธรรมชาติกลับให้มาเพียงแค่ปากเดียว แสดงว่าธรรมชาติต้องการให้คนดูให้คนฟังมาก แต่พูดให้น้อยๆ ให้มีสติคอยระมัดระวังปาก จะกินก็กินให้พอเหมาะ จะพูดก็พูดให้พอดี ลักษณะคำพูดที่พอเหมาะพอดี เป็นคุณแก่ผู้พูดและผู้ฟัง เรียกว่าวาจาสุภาษิตวาจาสุภาษิตมีลักษณะเป็นคำจริง ไม่ใช่คำพูดที่ปั้นแต่งขึ้น เป็นคำพูดที่ไม่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ไม่บิดเบือนจากความเป็นจริง ไม่เสริมความ ต้องเป็นเรื่องจริงๆเท่านั้น ต้องเป็นคำสุภาพ เป็นคำไพเราะ ที่กลั่นออกมาจากจิตใจที่บริสุทธิ์ ไม่เป็นคำหยาบคาย ไม่ด่า ไม่ประชดประชัน ไม่เสียดสีแดกดันกันคำหยาบนั้นฟังก็ระคายหู แค่นึกถึงก็ระคายใจ คำพูดสุภาษิตพูดแล้วก่อให้เกิดประโยชน์เกิดผลดีทั้งแก่ผู้พูดและผู้ฟัง แต่บางครั้งถึงแม้ว่าคำพูดนั้นจะจริงและเป็นคำสุภาพ แต่ถ้าพูดแล้วไม่เกิดประโยชน์ แต่กลับจะทำให้เกิดโทษก็ไม่ควรพูด ควรพูดด้วยจิตเมตตา พูดด้วยความปรารถนาดีอยากให้ผู้ฟังมีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป หมายความว่าแม้จะพูดจริง เป็นคำพูดที่พูดแล้วเกิดประโยชน์ แต่ถ้าจิตยังมีความโกรธมีความอิจฉาริษยา ก็ยังไม่สมควรที่จะพูดออกไป เพราะผู้ฟังอาจจะรับไม่ได้ ถ้อยคำที่กล่าวด้วยจิตขุ่นมัวแม้เพียงประโยคเดียว อาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงอย่างไม่อาจประมาณได้ พูดถูกกาลเทศะ แม้ใช่คำพูดที่ดีเป็นคำจริง เป็นคำสุภาพ เป็นคำพูดที่มีประโยชน์ และพูดด้วยจิตที่เมตตา แต่ถ้าผิดจังหวะไม่ถูกกาลเทศะ ผู้ฟังยังไม่พร้อมที่จะรับฟัง ก็จะก่อให้เกิดผลเสียได้ เช่น จะกลายเป็นการประจานหรือเป็นการจับผิดก็เป็นได้ การพูดถูกเวลาคือรู้ว่าเวลาไหนควรพูด เวลาไหนยังไม่ควรพูด ควรพูดนานเท่าไหร่ ต้องหวังผลที่จะเกิดขึ้นด้วย จึงเรียกว่าวาจาสุภาษิต พูดแล้วเกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ก็นับว่าเป็นวาจาอันเป็นมงคลแก่ชีวิต เจริญพร
วาจาสุภาษิต หมายถึง คำพูดที่ผู้พูดได้กลั่นกรองไว้ดีแล้ว ด้วยใจที่ผ่องใส